มา กิ๋นข้าวเจ้า วันนี้ปลาร้าสับ ข้าวสามี <laughs> มาม่าไข่ต้ม ของสามี ว่าละเตีย เอาไปสองห่อ หื้อแม่ใหญ่เหียห่อ คนละห่อ ไข่คนละแก่น ส่วนสมศรีกิ๋นปลาร้าสับ กิ๋นด้วยกั๋น ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ ไข่ต้ม งานเขาแล้วปะ เดี๋ยวคนจะถามว่ามันบูดก็มันบูดจ้ะ มากิ๋นด้วยกั๋น ไข่ต้มยางมะตูม เห็นไหม ตุ้มๆ ฮะ พอละ ผักมันสวยจ้ะ ผักชี แคบหมู ปะ <laughs> หมูกระจก สั่งได้นะคะ หมูกระจก 150 บาท ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ สั่งได้นะเจ้า สมศรีมันจะอยาก บ่อยากข้าวเต้าใดนะ แต่ว่าสมศรีต้องกิ๋น เพราะว่ามันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวไปทำงานแล้วมันหิว อยากบ่อยากเฮาก็ต้องกิ๋น เพราะเฮาใจ๊พลังงานเยอะ ต๋อนเจ๊าเลยนะ ต๋อนค่ำมันกิ๋นก็ได้ เพราะต๋อนค่ำมันก็นอนอย่างเดียวจ้ะ ก็กลับมาจากไปทำงานก็อยู่ในบ้านก็บ่ได้เยียะก๋านหยัง เนี่ยกิ๋นเนี่ยครบเนี่ยอันน่ะ เนาะ มีคนถามว่าสมศรีผอมลง ผอมลงหน่อยเนาะ สังเกตจากเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวมันหลวมลง น้ำพริกหนังไก่กรอบ อร่อยนะคะ อร่อย สั่งได้เนี่ย มีนะคะ น้ำพริกแมงดาก็มี ไอ้หมูเขาห้องกิ๋น <laughs> ยังไม่ตี แม่ลูก อยู่อ้วนน่ะ ก็กิ๋นข้าวไป แม่เอาข้าวให้แล้วลูก หนังไก่กรอบ กินไม่ได้ลูก มันเผ็ด มีคนถามมาเยอะ สมศรีกิ๋นอะหยังถึงผอม สมศรีขอลองก่อน สมศรีบอกแล้วเนาะ รอหื้อเถิงสิ้นเดือนก่อนเนาะ สมศรีจะบอก ไปละเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ